รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการสุขใจไปกับธรรมนะครับกับผมบอย เจษฎา มณีรัตน์ที่นี่ทางช่อง ETV นะครับเช่นเคยฮะรายการของเรานั้นจะมาร่วมกันพูดคุยสนทนาธรรมทำให้คุณนั้นได้เกิดการพัฒนาตนเองเป็นคนดีของตัวเองแล้วเป็นคนดีของสังคมแล้วก็ไปสู่ประเทศไทยของเราด้วยนะครับผู้ชมครับและแน่นอนคุณผู้ชมฮะวันนี้ผมยังคงอยู่ที่วัดชลประทานรังสฤษฎิ์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับผมเชื่อว่าวัดแห่งนี้เนี่ยหลายท่านนั้นเคยมาเที่ยวเคยมานั่งวิปัสสนาเคยมาทำบุญ เคยศึกษาในหลากหลายส่วนที่สำคัญเรื่องของหลักธรรมของที่นี่ถือว่ามีความโดดเด่นเป็นอย่างมากแต่วันนี้เราจะมาพูดคุยแล้วก็จะขยายใจความสำคัญของสถานที่สัปปายะ บอกแบบนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคืออะไรวันนี้เราจะมาหาคำตอบพร้อมกันนะครับวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ปัญญานันทมุนีเจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษฎิ์กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับต้องบอกว่าวัดชลประทานรังสฤษฎิ์นี้ถือว่ามีชื่อเสียงที่โด่งดังมากในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานเอ่ยเรื่องของหลักธรรมคำสอนเอ่ยแต่หนึ่งสิ่งพระอาจารย์ครับอยากจะให้แนะนำสักนิดหนึ่งครับว่าวัดแห่งนี้นี่เราแบ่งเป็นกี่โซนแล้วก็พี่น้องพุทธศาสนิกชนเองเนี่ยสามารถเข้ามาทำกิจกรรมอะไรยังไงได้บ้างครับอาจารย์ครับ
ก็ขอ อนุโมทนา กับคำว่า วัดมี ทั้งชื่อและเสียง
ครับ
ชื่อก็มีมาตั้งแต่สร้างวัดนั่นแหละเขาเรียกว่าวัด ชลประทานรังสฤษฎิ์พระอารามหลวง <laughs> ชื่อ เสียงเมื่อใครอ่านก็ออกแล้วมันมีเสียง ทีนี้ถ้าพูดถึง ความ หมายของวัดเนี่ย เราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย มีเจตนาเพื่อให้วัดเนี่ยเป็นอะไร
ครับ
วัดในพุทธศาสนาเนี่ย เรียกว่าอาราม หรือเรียกว่าสวน เช่น อาราม ที่เกิดขึ้นในสมัยนั้น ทุกที่ ก็จะมี คำว่าสวนคำว่าอาราม ในวัดชลประทานเนี่ย ก็จะเดินตามแนวทางนั้น จึงเรียกว่าเราทำ สวน ในเมืองก็ว่าได้
ครับ
ทีนี้ที่สวนเกิดในเมืองอย่างนี้ เรามุ่งหวัง ที่จะให้วัดเนี่ย สอดรับกับ ความเป็น ผู้รักษาหรือผู้บูชาเคารพ ต่อพระพุทธเจ้า
ครับ
งั้นวัดนี้จึงได้สร้างไว้ในรูปของ สัปปายะ แล้วก็ต้อง นำสิ่ง ที่ควรจะเอามาเป็นหลักใจก็คือขอสร้างวัดร่วมสมัยกับเจ้าชาย
อืม
และพระพุทธเจ้า โดยมีหลักสัปปายะสี่เนี่ยเข้ามาเป็น เครื่องมือกำกับเรา
ครับ
แล้วจึงได้แบ่งวัด เพื่อความสะดวกแก่ความเป็นพุทธบริษัท
อืม
เพราะสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย เราทุกคนทราบดีว่าพระเจ้าตรัสว่าถ้าบริษัทสี่ไม่มั่นคง พระพุทธเจ้าก็จะไม่ปรินิพพาน
อืมครับ
เราก็เลยจัดพื้นที่จาก สวน ในเมือง ลงไปสู่คำว่าให้สัมพันธ์กับ ชีวิตของเจ้าชายและพระพุทธเจ้า จึงได้แบ่งพื้นที่ออกมาเป็น3โซน โซนที่1เรียกว่าพุทธานุภาพ
ครับ
โซนที่2เรียกว่าธรรมานุภาพ โซนที่3เรียกว่าสังฆานุภาพ
ครับ
รวมทั้ง3โซนนี้แหละ วางลงบน ความหมายว่าต้องเป็นสัปปายะ
อืม อย่างคำว่าสัปปายะพระอาจารย์ช่วยขยายความตรงนี้สักนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับ
สัปปายะก็คือสถานที่ที่ อำนวยความสะดวก ในการใช้งานในการที่จะเกี่ยวข้อง ในเรื่องต่างๆเมื่อเรารู้ว่าวัดเนี่ยจำเป็นต้อง ที่ พุทธบริษัทมาใช้อะ
ครับ
ดังนั้นพุทธบริษัทที่มาใช้วัดเนี่ย ก็ต้องมั่นใจว่า เรามีทั้ง4กลุ่มมีพระภิกษุ มี แม่ชีมีอุบาสกมีอุบาสิกา ถ้าเราไม่จัดไว้ให้ เหมาะสม ความสะดวกแก่ภิกษุ ได้ แต่พอมาเป็น ภิกษุณีหรือแม่ชี
อืม
ไม่ได้
ครับ
อุบาสกไม่ได้อุบาสิกาไม่ได้ความสะดวกที่เป็นพื้นที่ไม่รองรับ
อืม
ก็จะถูกตัด ผู้ที่เกี่ยวข้องในความหมายบริษัทสี่ออกไปเป็นเรื่องๆเลย
อืมครับ
เช่น เรามี คำที่ใช้ที่จริงใช้ถูกนะ แต่ไม่เป็นไปในเชิงสัปปายะ
อืม
และไม่เป็นไปในเชิงของคำว่า บริษัทสี่คือ ผู้มีส่วนของคำว่าวัด นั่นก็คือคำว่า เราแบ่งวัดเป็นสองเขต พอสองเขต ก็คือ พุทธาวาส
ครับ
เขตสังฆาวาส ดูแล้ว ก็ดีแล้วถูกต้องนะ แต่พออยู่ต่อมาเนี่ย พุทธาวาส เราก็จัดตาม วัฒนธรรม ความเคารพนับถือ สวยงามวิจิตรพิสดาร
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่มาจากหัวใจของพวกเราควรทำก็ทำ
อืม
แต่ว่าไปไปมาเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าพอทำเสร็จแล้วมีพระพุทธรูปเข้าไปอยู่ก็จะมีการล็อกกุญแจเข้าได้เป็นเวลาเท่านั้นแหละ ไม่สามารถจะเข้าไป อย่าง เป็นที่ที่เอื้อต่อคำว่า สัปปายะในการ พุทธบริษัทสี่เข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับ
อันที่สองก็คือสังฆาวาส สถานที่ อยู่ของ ตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าคิด พอสังฆาวาสจะแปลทันทีว่าเป็นที่อยู่ของสงฆ์
อืมครับ
พอที่อยู่ของสงฆ์แล้วบอกว่าเขตนี้ ห้ามเข้า
อืมเฉพาะสงฆ์เท่านั้นครับ
เฉพาะสงฆ์เท่านั้น
ครับ
ตรงนี้เป็นคำ ที่มาแปลเป็นไทยทับศัพท์นี่เสียหายมากเลย
อืม
ที่จริงสังฆาวาสเนี่ย ถ้าแปลอย่าง รักษา บริษัทสี่รักษารูปแบบของวัดให้ถูกเนี่ย สังฆะตัวนี้แปลว่าหมู่ สังฆะเนี่ยแปลว่าหมู่
อืมครับ
ทีพอหมู่ไหนล่ะก็ต้องไปดูพระเจ้าตรัส ว่าวัดเนี่ยควรเป็นของหมู่ไหน ก็พบว่าพระเจ้าสอนว่า มี พุทธบริษัท <coughs> สี่คือภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกบริกา
อืม
งั้นสังฆาวาสก็คือที่อยู่ของหมู่ภิกษุ หมู่ภิกษุณี หมู่อุบาสกหมู่อุบาสิกา
ครับ
ถ้าเราถอดความตรงนี้แปลออกมาชัด ก็จะเห็นเลยว่าในพื้นที่ของวัด จะเกิดสัปปายะแล้ว
อืม
เกิดว่าถ้า พระมาอยู่ ก็เป็นโซนของพระ
ครับ อืม
โซนพระภิกษุ แล้วถ้าแม่ชีมีก็เป็นโซนของแม่ชี โซนของอุบาสกโซนของอุบาสิกา รวมทั้งหมดนี้เราเรียกว่าเขตสงฆ์
อืมครับ
แต่พอเราแปลกันเอาเฉพาะ เพื่อสะดวกแก่ เราก็เป็น เขตสงฆ์คือเขตพระห้าม อุบาสกอุบาสิกาแม่ชีข้าว
ครับ
เลยวัดทั่วประเทศไทยตอนนี้ยังเหลือแต่โบสถ์กับกุฏิพระ
อืม
สามกลุ่มที่เรา จัดการวัดแล้วไล่คน ไม่ให้เข้ามาข้องได้เพียงแค่
ครับ
ชาวพุทธมาทำบุญ
อืม
จนกลายเป็น ดีคือพระ
ครับ
แล้วก็พอนานเข้า <laughs> ก็คือ ถือว่ามาขอพรเลยทีเนี้ย
ครับครับ
เมื่อมีแต่พระในวัดเนี่ยต้องมาขอพรเพราะท่านดี
อืม ครับ
แล้วอุบาสกก็ไม่มีสิทธิ์จะดีอุบาสิกาก็ไม่มีสิทธิ์ดีดีก็คือมารับน้ำมนต์น้ำพรไป
อืม
กลายเป็น ชาวพุทธ ขออนุญาตที่บอกว่าจรจัดไปนู่นบ้างนี้บ้างหาที่จอดไม่ได้
ครับ
อันนี้คือไม่สัปปายะกับบริษัทสี่
อืม อย่างคำว่าสัปปายะจริงๆต้องเป็นเฉพาะในวัดไหมหรือว่าจริงๆพื้นที่อื่นๆอย่างเช่นบ้านเรือน พื้นที่สาธารณะ
ถูกต้องพระพุทธเจ้าไม่ใช่มีธรรมะไว้เป็น
ครับ
เฉพาะ แต่ธรรมะนี่มันใช้ได้ ทุกอนูของชีวิตอ่ะ
อืม ครับอย่างยกตัวอย่างถ้าที่บ้านสัปปายะต้องเป็นยังไงพระอาจารย์
ที่บ้านก็สะดวกในการ มีพ่อแม่อยู่
อืมครับ
สะดวกว่านี่ลูก ผู้หญิงอยู่ยังไง
อืม
ลูกผู้ชายอยู่อย่างไร
ครับ
โรงครัวอยู่อย่างไร
อืมครับ
แล้วก็เวลาตอนเย็นนั่งกินข้าวนี่ครัวมันเป็นยังไง ที่ทำการบ้านของหลานอย่างไร อะไรทั้งหมดเนี่ย
อืม
ในบ้านหลังหนึ่งอ่ะ ถ้าเข้าใจว่า ทำให้สะดวกใช้สะดวกอยู่
อืม
สะดวกในการหาความปลอดภัยให้กัน ทุก ครั้งที่สถาปนิกคิด สถาปนิกต้องเข้าใจคำว่าสัปปายะให้ถูก
ครับ
แล้วก็บ้านนั้นน่าอยู่
อืม
ที่เก็บข้าวเก็บของ
อืม
เราจะเห็นเลยนะว่า สมัยที่ บ้านเราอยู่โดยวัฒนธรรมของชาวพุทธหรือเป็นวัฒนธรรมไทยเนี่ย บ้าน สัปปายะมาก
ครับ
เขาสร้างบ้านเขารู้ว่าอากาศเป็นยังไง
อืมครับทิศไหนเป็นทิศไหนลมเข้าลมออกครับ
ลมเข้าลมออกแล้วมีฤดูกาลเป็นยังไง
ครับอืม
เขานอกจากฤดูกาลแล้ว เขาก็ยังดูว่า เมื่อเขา จำเป็นต้องสัญจรไปมาเนี่ยเขาทำยังไง
อืม
นั้นบ้าน ที่ของเดิมเนี่ย เขาทำเป็นสองชั้น
ครับ
ดังนั้นตอนฤดูแล้งเขาก็ลงไปนั่งทำงานทำการวัวควายก็อยู่ใต้ถุน
อืม
พอฝนตกขึ้นมาน้ำท่วม เขาก็ขึ้นมาอยู่บน ชั้นที่สอง
ครับ
แล้วชั้นล่างเขาไม่ก้งไม่กั้นอะไรหรอก
อืม
แล้วก็มีเรือมีของใช้ที่มันเหมาะกับฤดูกาล
ครับ
เขามีไว้หมดเลย
อืม
แล้วก็ พอในบ้านเขาก็แบ่งโซนของเขาที่อาบน้ำที่อะไรเขาจัดโซนของเขาไว้อย่างดี
ครับ
พออยู่มาเราก็ ปรับตัวไปตาม ความร่วมสมัยโลกตะวันตก
อืม
นี่เราเอามาไม่หมดอ่ะ
ครับ
ห้องกอห้องขอห้อง แต่ละคนเนี่ยมันกลายเป็นว่าเข้ามาถึง กูไม่มีห้องส่วนรวมกัน
เหมือนคอนโดมิเนียมนะพระอาจารย์ อา
ไม่มีห้อง
ครับ
ที่จะมาร่วมกันแชร์อะไรไม่มีเลย
อืม
คนก็เริ่มเป็น ผู้ร้าย ทางวัฒนธรรมกัน
ครับ
ก็มีที่อยู่จริงมีที่กินจริงแต่
อืม
สัปปายะในที่สองที่สามที่สี่ไม่เกิด
อืม
คนก็เลยไม่มีคำว่าพี่คำว่าน้องคำว่าพ่อคำว่าแม่ มันไม่มีเพราะ ทุกคนทำตามเขาแต่ไม่เอาไม้หมด
อืมครับ
เช่นสร้างบ้าน อยุธยา สร้างชั้นเดียวพอ ดูแลก็ช่าง
อืม
สบายอ่ะ
ครับ
ดูรถมาจอดหน้าบ้านได้พอน้ำท่วมขึ้นมาขึ้นไปนั่งหลังคาฮะ
ครับ
นี่คือไม่สัปปายะ
ได้เห็นภาพ ครับ
ไม่ดูสภาพแวดล้อมเลยที่สุด ก็ด่าใครทีนี้รัฐบาลทำถนนไม่ดีทำไม่การปรับใน
อืม
<laughs> กทมเนี่ย
ครับอืม
ทีนี้ มองไม่ทั่วนะคนที่ทำก็ไม่ได้คิดว่า
ครับ
กูต้องทำเพื่อจะมีน้ำอยู่ด้วย
อืม
เพื่อจะมีแสงอยู่ด้วยลมอยู่ด้วยอะไรอยู่ด้วยเขาไม่ได้คิดเขาคิดอย่างเดียวว่ากูมีรถก็จะวิ่งไป
อืม ครับ
ทีนี้พอสร้างบ้านไม่มีสัปปายะ ก็จะพบว่า ถ้าของตะวันตกเขา ห้องนอนคือห้องนอน
อืม
ในห้องนอนมันมีห้องซุกข้าวซุกของน่ะ
ครับ
คือเขาจะมีเหมือนกับคล้ายๆโรงแรมมันแหละ แล้วก็เข้ามาในห้องพักมีเตียงนอนมีอะไรเรียบร้อย แต่เสื้อผ้าของเขา อยู่ห้องซุก
อืม
ทีวีอยู่ห้องรับแขก
อืม
เขาก็จัดเป็นสัปปายะหมด
ครับ
แต่ของเราทุกอย่างก็จุกเข้าไปในห้องนี้แหละ เสื้อก็แขวนตรงนั้น
ครับ
อะไรต่ออะไรเต็มไปด้วย
ครับ
แล้วทำบ้านทำเสร็จเลยนะก็ต้องบิวอินเข้ามาอีก
อืม
ขวามันมีแล้วเนี่ยแต่เพราะไม่ได้มีคนคิดบอกว่าเป็นสัปปายะนะตรงนี้ก็ต้องเป็นชั้นวางหนังสือตรงนี้เป็นอะไรที่จริงมันฝามันมีนะตรงนั้นมันควรใส่ของมันเรียบร้อย
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ต้องมีห้องเหมือนด้านหนึ่งก็เป็นส้วม ด้านหนึ่งก็เป็นห้อง
อืม
ที่มันเปิดและส้วมอยู่ใช่ไหม
ครับ
แล้วตรงข้ามมันก็ต้องไว้เป็นห้องซุก
อืม
ฉันไม่ใช่คำอื่นฉันว่าซุกของ
ครับ
ไอ้เสื้อก็ใส่เข้าไปในห้องนั้นกางเกง
อืมรองเท้า
ของเท้ารองเท้าอะไรทั้งหมดไว้ในหมดเลย
<chuckles> ครับ อืม
เนี่ยคือบ้านสัปปายะ
อืมครับ
ทีนี้เราผู้ที่จะต้องอยู่กันเนี่ยฉันว่าเราต้องมาคิดกันใหม่ได้แล้ว คำว่าสัปปายะนี่ต้องเอาลงไปใช้เลยนะ
ครับ
วัดชลประทานขอยกไว้เป็น กรณีตัวอย่างก็ได้นะอย่าไปคิดว่าจะยกเพื่อยกย่องอะไรไม่ใช่
อืม
แต่เราเข้าใจสัปปายะ
อืม
ว่าพระเจ้าสอนไว้เนี่ยโอ้ยบุญเหลือเกินที่เรามี สิ่งที่เราพึ่งได้ ดังนั้น ก่อนที่มาจัดการบูรณะ ครั้งนี้ เราก็เริ่ม ปรับภูมิทัศน์
อืม
คือเรื่องนี้จำเป็นนะฮะ ผู้ที่รู้เรื่องภูมิสถาปัตย์เขาก็เก่งอะ
ครับ
แต่เราไม่เอาความเก่งนั้นมาลงใช้งาน
อืม
เรามักจะใช้กับคำว่า ฉันมีตังค์ฉันสั่งอย่างนี้
อืม
ไอ้คนสั่งไม่รู้เรื่อง
ไม่ถูกหลัก
ไม่ถูกหลักแต่คนทำตามต้องทำเพราะ
ครับ
อำนาจการสั่งและเงินอยู่ที่เขา
อืม
เอามาจัดการ
ครับ
นะขอฝากไปว่าทุกๆส่วนนะ เรามาเชื่อว่าเขามีความสามารถกว่าเราเยอะ แต่ความสามารถมันกลายเป็นว่า ผู้มาเป็นใหญ่ในความสามารถเนี่ยเขารู้ว่าอายุเขากี่ปี
อืม
เช่นจะมาเป็นผู้บริหารกรุงเทพก็ตามบริหารเป็น ระดับชาติคือสสจนกระทั่งไปถึงนายกก็ตามเขารู้ว่าเขามาอยู่กี่ปี
อืม
อายุเขาสั้นมาก4 ปี
ครับ
แต่ถ้าเราทำว่าบ้านนี้เราต้องอยู่นะ
อืม
ประเทศนี้เราต้องอยู่นะ
อืม
เรารู้ว่าน้ำมาปีกี่ครั้งครั้งหนึ่งมันเป็นยังไง เรื่องของลมมันมาแล้วเป็นยังไง
ครับ อืม
เรารู้ว่ามันมาแล้วมันเกิดอะไร
คือเราใช้หลักของสัปปายะ
สัปปายะทั้งหมด
มาบริหารประเทศได้พระท่านว่าอย่างนั้นอืม
ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย เอาเลยท่านดูนะว่า ฉันเห็นว่าเราต้องใช้อะไร เรื่องน้ำในวัดนี้ต้องท่วมแน่เพราะต่ำกว่าถนนติวานนท์เนี่ยอยู่ตั้งเมตรครึ่ง2
ครับ
เมตรถ้าข้างหลังเกือบ3 เมตรอ่ะ
ครับ
มันต่ำ ถึงเมื่อมันต่ำ ดังนั้นวัดนี้มันต้องอยู่
อืม
ยืนกว่าอายุเรา
ครับ
ถ้าอยู่ยืนกว่าอายุเราเริ่มรู้เลยว่า น้ำมันไปไหน
อืม
ดังนั้นในวัดชลประทานเนี่ยอยากจะฝากตะโกนไปดังๆเลยว่าถ้าใครเป็นใหญ่ตรงไหนก็ตามเนี่ยถนนอย่าไว้แต่เพียงรถวิ่ง
อืม
ของวัดชนนี่ถนนทุกสายนั่นคือ ทางน้ำอยู่ข้างล่าง
ครับ
ทางน้ำอยู่ข้างล่างหมดเลย
อืม
แล้วมันไปไหนล่ะก็ทำที่พร่องน้ำ พอทำที่พร่องน้ำไว้ น้ำก็ไปที่ที่มันต้องไปมันต่ำนะ
ครับ
ก็พอไปถึงปั๊บเราก็ทำเครื่องสูบ
อืม
พอมันมาสัก10 นิ้ว เราก็ตั้งเกณฑ์ไว้ว่าเอาข้าวน้ำขึ้นมา10 นิ้วเครื่องมันต้องทำงานดีวู้สูบออกสูบออกสูบออกตามปริมาณของพื้นที่เราคิดกันได้ในพื้นที่เท่านี้ถ้าฝนตกเท่าไหร่
ครับ อืม เรื่องฝนอะไรครับ
มันจึงจะเป็นยังไงปริมาตรที่ลงมานี่จากพื้นที่ตรงนั้นเท่าไหร่วัดได้หมดเลย
ครับอืม
ฉันเชื่อว่าคนกรุงเทพเก่งฉลาดจะตาย
อืม
เอาลงเลย
อืม
น้ำลงใต้ถนน
อืม
ตอนนี้ไม่มีอ่ะฝนตกเมื่อไรมัน แห้งไปหมดเลย
ครับอืม
อันที่สอง สายไฟทำไมปล่อยระยะระยะทั่วประเทศ
อืมครับ
ลงอยู่ใต้ถนนหมด ใต้ถนนคือที่ที่เราจะต้องมาใช้ข้างบนแล้วเราก็หมดโอกาสในการต้นไม้มันเกิด
ครับ
มึงก็ลงอยู่ใต้ดิน
อืม
สื่อสารต่างๆที่ต้องใช้ เพื่อจะเอาประโยชน์ของมนุษย์ลงอยู่ใต้ถนนให้หมด
อืม
พอลงใต้ถนนหมดข้างล่างตอนนี้จบ
ครับ
จบแล้วมันขึ้นข้างบนเนี่ยทีเนี้ย
อืม
ขึ้นข้างบน พอขึ้นข้างบน เราก็มองออกว่าการใช้ วัดเนี่ยเพื่อ ให้คนเขามาบริษัทสี่เขามาเนี่ยอย่ามาแต่ ถวายสังฆทานสิ
ครับ
เขามาตามเกณฑ์ที่เขามีเช่น เขาพ่อแม่ตาย
อืม
ลูกบวช
อืม
จัดพิธีงานแต่งงาน
ครับ
จัดอะไรทั้งหมดเนี่ยวัดเป็นสมบัติของเขาว่า
ครับ
เขาอุตส่าห์สร้างมาเป็น
อืม
ไม่ใช่บาทสองบาท
ครับ
สร้างเสร็จแล้วเราบอกไม่ได้ทำอันนี้ก็ไม่ได้ทำนี่ก็ไม่ได้ทำนู่นนะ
ไม่สะดวกไม่สบายไม่ได้
ไม่สะดวกหมดเลย
อืมครับ
นั้นฉันว่ารื้อวัดไปหมด
ครับ
เขาสร้างแล้วเวลาทำศพต้องไปเอาบ้านหลังแคบๆที่อยู่มาทำเป็น ที่ทำศพ
อืม
ต้องไปเช่าเต็นท์แล้วเงินเจ้าเต็นท์น่ะเคยมาสร้างวัดนี่
อืม
แล้ววัดทำไมไม่จัดการล่ะ
ครับ
เสร็จแล้วพอเข้าวัดไม่เกี่ยวใครเป็นยังไงก็ช่างหัวมัน
อืม
ก็ไม่ได้ดิ
ครับ
ก็ทำที่จอดรถให้เขาสิ
อืมครับ
เพราะนี่เป็นสมบัติของชาวพุทธ
ครับ
ชาวพุทธมาแล้วจะหาที่จอดไม่ได้
อืม
แล้วมานั่งปวดหัวแล้วมีวัดทำไม
อืม
วัดก็แก้ปัญหานะ
ครับ
แต่ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ก็ไม่ใช่สิ
อืม
ก็จัดการ ข้างล่างลงจบแล้วนะ
ครับ
พาขึ้นข้างบนทีนี้
อืม
ขึ้นบนว่ามีอะไรกี่เรื่อง มา ตรวจสอบ ว่า พุทธบริษัทเนี่ยต้องมาใช้วัดกี่เรื่อง
อืม
พอใช้กี่เรื่องแล้วเราเนี่ยวัดเป็นของชาวพุทธนี่
ครับ
เรื่องที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก พอได้ ประเด็นหมดแล้ว ก็มาวางลงบน เขตพุทธานุภาพ
ครับ
เขตธรรมานุภาพเขตสังฆานุภาพ
สังฆานุภาพครับ
แล้วบอกแล้วว่าเราต้องสร้างให้ร่วมสมัยกับเจ้าชายและพระพุทธเจ้า
อืม
เจ้าชายคือ ญาติวงศาคณาญาติรักเจ้าชาย พระราชบิดา
ครับ
สร้างอาคารสามฤดู
อืม
ทำฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวทำอย่างดี
ครับ
เราก็ต้องรู้ว่าคนอย่างเราเราทั้งหมดเนี่ยก็คือเจ้าชายหมดเนี่ย
อืม
ในวันนี้ถ้ามานั่ง ที่ บันทึกเทป พอไปนั่งรถวิ่งผ่านเปิดเปิดเปิดเธอนึกภาพ
ครับ
คือเจ้าชายเราพวกเราเป็นเจ้าชายหมด อยู่ในวัยเจ้าชาย
ครับ
แต่เมื่อเราทำสักหลังหนึ่งให้ใช้ได้ทั้งสามฤดู
อืม
เราไม่ต้องทำสาม
ครับอืม
อันที่สองคือต้องให้ร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าประสูติกลางดินตรัสรู้กลางดินแสดงธรรมกลางดินปรินิพพานกลางดินเราอ่านเรา โอ้โหท่องกันจนกระทั่ง เรียกว่าไปสอบเมื่อไรเห็นภาพเลย
ครับ นะฮะ
ในที่สุดก็ได้ความหมายว่า พระพุทธเจ้ารักธรรมชาติ
ครับ
เรานี่รักพระพุทธเจ้าแต่ไม่รักสิ่งที่พระเจ้ารักคือธรรมชาติ
ครับอืม
ดังนั้นออกจากอาคารเมื่อไหร่ต้องเป็น
ธรรมชาติ
ธรรมชาติทั้งหมด
ครับอืม
ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าเราจัดสถานที่ให้สัปปายะ
ครับแหมวันนี้เห็นภาพมากๆคำว่าสัปปายะเท่าที่เราทราบคือไม่ใช่เฉพาะที่วัดแต่ทุกๆที่เราสามารถที่จะทำเป็นสัปปายะได้
สัปปายะทั้งหมดเลย
ทุกอย่างต้องสะดวกและสบายนี่คือหลักธรรมที่ผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะได้ประโยชน์แล้วก็สามารถนำกลับไปปรับใช้ในชีวิตในที่บ้านของคุณก็ได้เช่นเดียวกันวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับพระอาจารย์ปัญญานันทมุนีเป็นอย่างสูงนะครับที่มาร่วมสนทนาธรรมกับเราในครั้งนี้กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปติดตามนะครับภาพบรรยากาศโดยรอบของวัดชลประทานรังสฤษฎิ์แห่งนี้นะครับว่ามีมุมไหนจุดไหนที่น่าสนใจบ้างเชิญชมพร้อมกันครับ คุณผู้ชมครับทันทีคุณผู้ชมที่เลี้ยวรถเข้ามาที่วัดชลประทานแห่งนี้นะครับหนึ่งสิ่งที่สังเกตได้ง่ายๆก็คือคุณผู้ชมนั้นจะเห็นพระอุโบสถนะครับรวมไปถึงรูปปั้นของหลวงพ่อปัญญาแล้วก็ยังมีอาคารปัญญานันทานุสรณ์เห็นทั้งหมดเหล่านี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าทั้งหมดนี้จริงๆแล้วมีหลักคำสอนแฝงอยู่ด้วยนั่นเองครับแต่ว่าจะสอนเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวมาพูดคุยกับพระอาจารย์กันครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับผม
ครับเจริญพรญาติโยม
พอผมเลี้ยวเข้ามาเสร็จปั๊บหนึ่งสิ่งที่เห็นเด่นมากคือฉากด้านหลังของผมตรงนี้
ครับ อ๋อ
ทั้งหมดนี้นี่ต้องการสื่ออะไรยังไงบ้างไหมครับอาจารย์ฮะ
ทั้งหมดนี้ทำไปเพื่อบูชา พระพุทธเจ้า
ครับ
ที่อยู่ในพระอุโบสถ บูชาพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่บนอาคารปัญญานันทานุสรณ์
ชั้นบนสุดฮะ
ครับแล้วก็บูชาหลวงปู่
ครับ
ถ้าเรามองจากตรงนี้จะเห็น3 step ด้วยกันเข้ามาปุ๊บก็เห็นหลวงปู่ยืนอยู่หน้าพระอุโบสถ
ครับ ครับ
step ที่2ก็คือพระอุโบสถ step ที่3ก็คืออาคารปัญญานันทานุสรณ์และพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้านบน
ครับ
นะครับ ถ้าเรามองดูแล้วเนี่ย ฝั่งสองฝั่งนี้ จะเป็นเทียน แท่งเทียน
สองฝั่งของอาคารนะคุณผู้ชมนะฮะ
จะเป็นเทียน ส่วนที่เป็นหน้าต่างขึ้นไปเป็นเปลวนั้นคือเป็นธูป
ครับ
นะครับส่วนดอกไม้เนี่ย ก็คือต้นอโศกน้ำ
ครับ
วัดชน
คือสวน
อโศกเหลืองวัดชน
ทั้งสองข้างของเราฝั่งนี้อ๋อ
ทั้งสองข้าง เวลาเขาออกดอกดอกจะเป็นสีเหลืองเหมือนกับอยู่ในแจกัน
โอ้ครับ
เพราะฉะนั้นวัดชลประทานเราไม่มีการขายธูปเทียนบูชาพระอะไรแล้ว
ฮะ
เรามีธูปแล้วมีเทียนแล้วมีดอกไม้ในแจกันเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าบูชาพระบรมสารีริกธาตุบูชาหลวงปู่ ยกให้ตั้งโต๊ะหมู่ใหญ่นี้เป็นการบูชา
โอ้อย่างถาวรเลย
กระทำบูชาถาวรก็เลยไม่มีดอกไม้ธูปเทียนให้จำหน่ายจ่ายแจกอะไรไม่เอา
ครับผม
เป็นการบูชาธรรม บูชาว่าพระพุทธองค์ทรงอุบัติบนโลกไว้นี้ขอทำสิ่งนี้เป็นเครื่องสักการะบูชา
ครับผม
อันนี้ก็เป็นการสร้าง
ฮะ
ตึก ยังไงก็ดีกว่าปล่อยผนังโล่งๆมีคติในการทำครับส่วนนี้ก็อาคารปัญญานันทานุสรณ์อยู่กันด้วยความรัก
ครับ
ฝั่งนี้ก็เป็นสถาบันปัญญาวิชาลัยยิ่งให้ยิ่งได้
ครับ
นี่เป็นคำของหลวงปู่
ครับผม
นะครับ ส่วนพระอุโบสถของเรานี่ก็มีการบวชพระประจำวันที่1ของเดือนอุปสมบทหมู่
ครับ
ก็กระทำมาโดยตลอด นะครับส่วนอาคารปัญญานันทานุสรณ์ก็มีกิจกรรมของสถาบัน ปัญญาวิชาลัยการแต่งงานการจัดสัมมนาการอบรม
ครับ
หรือการทำสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับทางวิชาการก็จะใช้สถาบันปัญญาวิชาลัย
ทั้งพระภิกษุสงฆ์ฆราวาสเองสามารถใช้งานได้
ใช่ใช่ทั้งในวัดทั้งภายนอกวัดเข้ามาประสานงานเป็นปฏิสัมพันธ์กัลยาณมิตรกัน
อ๋อ ครับผม
นะครับนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์
ครับ
ในการกระทำสถาบันขึ้นมาเพื่อถวาย เป็นดอกไม้ใจให้กับหลวงปู่ด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นประโยชน์กับพระพุทธศาสนาในลักษณะของว่าวัด เป็นที่พึ่ง ของชาวบ้าน วัดเป็นที่พึ่งคือศาสนาเป็นที่พึ่ง
ครับผม แล้วอย่างจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ลานหน้าพระอุโบสถตรงนี้นี่ต้องการสื่อถึงอะไรไหมฮะเพราะว่าเราอาจจะเห็นการปูกระเบื้องที่ค่อนข้างจะเป็นลวดลายที่แปลกสักนิดนึง
ครับ อันนี้นี่เป็นตัวแทนของความเบิกบานแห่งสันติสุขสันติภาพ
ครับ
อยู่ท่ามกลางดอกบัวแห่งความเบิกบาน มีเด็กผู้ชายมีเด็กผู้หญิงมีเด็กผู้ชายเป็นเด็กผู้หญิงจับมือกัน
ครับ
สัญลักษณ์ของสันติภาพ โลกนี้รอดได้ด้วยสันติภาพลักษณะของ เปลี่ยนจากความรุนแรงให้กลายเป็นความสงบเปลี่ยนจากความอิจฉาริษยาให้เป็นความไม่อิจฉาไม่ริษยาเปลี่ยนจากความพยาบาทให้เป็นความไม่พยาบาทไม่เบียดเบียน
ครับ ครับผม
เหมือนกับพระเมื่อก่อนที่เขาเอาลูกระเบิด ลูกระเบิดมันตัวแทนของสิ่งทำร้าย
ครับ อืม
แต่ว่าเอามาตัดแล้วมาตีเป็นระฆัง เปลี่ยนจากความรุนแรงมาเป็นเสียงแห่งสันติภาพ
ครับผม อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะเปลี่ยนลักษณะสภาวะจิตสภาวะของอารมณ์สภาวะของสิ่งที่เข้ามากระทบและทำให้เราอึดอัดใจคับแค้นใจก็คือความเบิกบานที่เราต้องอยู่กับศาสนานั่นเอง
ครับผม
นั่นก็เลยทำสัญลักษณ์เอาไว้เป็นตัวสื่อไว้
ครับ
ว่าการที่เราจะเข้าถึงศาสนาได้เนี่ย ตัวเรา
อืม
ที่ไหนเป็นอย่างไรไม่รู้ เราปกติเป็นพอที่ไหนเป็นอย่างไรไม่รู้ให้รู้อย่างเดียวว่าความทุกข์ ที่ทำร้ายเรา ที่ไหนเป็นอย่างไรยังไงฉันไม่รู้แต่ฉันรู้ว่า เวลาความทุกข์เข้ามาแล้วฉันรู้สึกผิดปกติถ้าฉันไม่มีศาสนาควบคุม
ครับผม ครับผมครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของเนื้อหาที่เราสนทนาธรรมกันในวันนี้ในรายการสุขใจไปกับธรรมนะครับและเช่นเคยคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะติดตามรับชมรายการย้อนหลังสามารถไปรับชมได้ผ่าน2ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางแรกผ่านทางเว็บไซต์ www.etvthai.tv และช่องทางที่2นะครับคุณผู้ชมเองสามารถไปดูแพลตฟอร์ม YouTube ได้นะครับทาง YouTube Channel ETV สื่อดิจิทัลเพื่อการศึกษานะครับและวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วผมพร้อมทีมงานเราลากันไปก่อนนะครับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ